เมื่อการย้ายสุสานบรรพบุรุษของตระกูลมหาเศรษฐีที่คิดว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวอย่างคาดไม่ถึงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนังวันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Exhuma ขุดมันขึ้นมาจากหลุมก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะหนังเปิดเรื่องมาที่ฮวาริมและบงกิวหญิงสาวและชายหนุ่มหมอผีชื่อดังชาวเกาหลีกำลังเดินทางมาที่ LA สหรัฐอเมริกาตรงมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อดูอาการของเด็กทารกลูกชายของพักจียงมหาเศรษฐีชาวเกาหลีที่ย้ายถิ่นฐานมาทำธุรกิจอยู่ที่นี่ซึ่งเด็กน้อยนั้นมีอาการร้องไห้ไม่หยุดอย่างไม่รู้สาเหตุและสงบได้เพราะฤทธิ์ยาเมื่อฮวาริมดูอาการของเด็กก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับบรรพบุรุษจากนั้นฮวาริมกับบงกิวก็เดินทางไปหาจียงที่คฤหาสน์หลังใหญ่จียงให้ข้อมูลว่าเรื่องแปลกๆได้เริ่มต้นจากพี่ชายเขาที่ปลิดชีพตัวเองไปต่อมาตัวเขาก็เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องและรู้สึกเหมือนโดนบีบคอในเวลาที่หลับตามาตลอดและตอนนี้ก็เป็นลูกชายเขาที่เพิ่งคลอดก็มีอาการร้องไห้ไม่หยุดฮวาริมจึงบอกว่าเธอสัมผัสได้ว่าเห็นเงาที่คิดว่าเป็นปู่ของจียงสื่อให้รู้ว่าบรรพบุรุษกำลังโกรธเคืองพวกเขาอยู่อาจจะต้องทำการย้ายสุสานของบรรพบุรุษซึ่งงานนี้ฮวาริมจำเป็นต้องหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาช่วยนั่นก็คือซังด็อกซินแสผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยและยองกึนสัปเหร่อฝีมือดีนั่นเองต่อมาฮาวาริมกับบงกิวก็มาหาซังด็อกกับยองกึนที่เกาหลีใต้เพื่อชวนให้มาทำงานด้วยกันด้วยค่าจ้างที่สูงมากโดยฮาวาริมเล่าให้ทั้งสองฟังคร่าวๆว่ามีหมอคนหนึ่งแนะนำให้เธอไปเจอกับจียงมหาเศรษฐีที่ LA ซึ่งพ่อเขาเป็นคนเกาหลีแต่เขาและคนอื่นๆนั้นสัญชาติอเมริกันเรื่องน่าแปลกของครอบครัวนี้ก็คือลูกชายคนโตทุกคนจะถูกผีตามรังควานไม่เว้นแม้แต่เด็กแรกเกิดซึ่งเธอมั่นใจว่ามีสาเหตุมาจากหลุมฝังศพที่สุสานแน่นอนตัดมาที่ LA จียงได้นำเรื่องการย้ายสุสานของปู่มาปรึกษาพ่อกับแม่ซึ่งแม่นั้นไม่เห็นด้วยเพราะสุสานนั้นตั้งมาเป็นร้อยปีแล้วและไม่ไว้ใจพวกของฮาวาริมแถมคิดว่าอาของจียงที่อยู่เกาหลีใต้ก็คงไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แน่ๆแต่จียงก็มั่นใจว่าหากทำการย้ายสุสานน่าจะมีผลดีมากกว่าผลเสียต่อมาจียงก็เดินทางมาพบกับพวกเขาทั้ง4ที่เกาหลีใต้และได้คุยกับซังด็อกโดยมีเงื่อนไขการย้ายสุสานว่าเมื่อขุดขึ้นมาแล้วห้ามเปิดโลงให้เผาในทันทีซังด็อกจึงขอไปดูที่สุสานก่อนจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เดินทางขึ้นไปบนเขาระหว่างนั้นซังด็อกก็เล่าถึงความสังหรณ์ใจแปลกๆให้ยองกึนฟังว่าจียงไม่ให้เปิดโลงและต้องการเผาทันทีเลยสงสัยว่าในโลงนั้นมีอะไรหรือเปล่าเมื่อขับรถมาถึงพื้นที่ส่วนบุคคลบนเขาสูงที่อยู่ห่างไกล ในพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล พวกเขาต้องจอดรถแล้วเดินขึ้นไปอีกจนถึงยอดเขา ฮาวาริมมองเห็นสุนัขจิ้งจอกหลายตัว เมื่อมาถึงสุสานทั้งสี่ก็ต้องแปลกใจมาก ที่คิดว่าสุสานน่าจะสวยหรูสมฐานะ แต่กลับเป็นเพียงสุสานเรียบง่ายธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ซังด็อกสำรวจดูป้ายสุสานไม่มีชื่อ จึงถามจียงว่าใครเป็นคนหาสุสานให้ จียงบอกว่ามีพระชื่อดังฉายากีซูเนเป็นคนหา แต่สาเหตุที่ทำอย่างเรียบง่าย ก็เพราะสมัยนั้นมีโจรขุดสุสานเยอะ จึงทำไม่ให้สะดุดตาเท่านั้นเอง ซังด็อกนั่งคิดแล้วปฏิเสธที่จะรับงานนี้ทันทีท่ามกลางความแปลกใจของทุกคน และเขาก็บอกกับคนในทีมว่าสุสานนี้ไม่ควรมายุ่งโดยเด็ดขาด เพราะมันเป็นสุสานต้องห้าม ไม่ควรมีมนุษย์คนไหนมาฝังอยู่ที่นี่ ถ้าขืนไปยุ่งกับมัน ทุกคนจะต้องเสียชีวิตกันหมดแน่ แถมบอกว่าการที่ได้เห็นจิ้งจอกที่สุสานนั้นคือลางร้าย จากนั้นทุกคนก็กลับมาพูดคุยกันที่โรงแรมของจียงต่อ จียงได้ขอร้องให้ซังด็อกช่วยเหลือลูกชายเขาสักครั้ง ซังด็อกจึงถามว่าเขามีเรื่องปิดบังอยู่หรือเปล่า เพราะซังด็อกเจอตัวเลขตำแหน่งละติจูดลองติจูดอยู่หลังป้ายสุสาน ซึ่งมั่นใจว่าพระกีซุเนมีเจตนาบางอย่าง แต่ดูเหมือนจียงจะไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ซังด็อกจึงบอกว่าการย้ายสุสานเลวร้ายที่ไม่รู้ที่มาที่ไป เป็นเรื่องอันตรายมาก ฮาวาริมจึงเสนอให้ทำพิธีบูชายัญและย้ายไปพร้อมกัน เป็นทางออกของเรื่องนี้ สุดท้ายทุกคนก็ตกลงตามนั้น ในเวลาต่อมาทุกคนก็ไปที่สุสานเตรียมเครื่องบูชายัญ โดยผูกผู้ชายเกิดปีกุล5คนกับหมู5ตัวเข้าด้วยกัน แล้วทำพิธีเพื่อดึงวิญญาณชั่วร้ายจากดินในหลุม ส่งไปยังเครื่องบูชาแทน ในขณะนั้นอาของจียงก็ได้มาดูพิธีด้วย เมื่อพิธีเริ่มได้สักพัก พวกเขาก็เริ่มขุดหลุม ไม่นานนัก ก็เจอโลงศพที่มีผ้าสีแดงทับไว้ พิธีจึงหยุดลง เมื่อเอาผ้าแดงออก ก็เห็นโลงที่ทำจากต้นสนมังกร ที่สมัยก่อนมีแค่ราชวงศ์เท่านั้นที่จะได้ใช้ จึงเป็นอะไรที่แปลกมาก จากนั้นพวกเขาก็เอาโลงขึ้นรถแล้วขับออกไป ขณะนั้นชายคนหนึ่งกำลังเคลียร์หลุมอยู่ ก็เจอกับงูประหลาดเลื้อยออกมา จึงใช้พลั่วตัดมันขาดทันที มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น จากนั้นก็เกิดลม ท้องฟ้ามืดครึ้ม และฝนก็ตกลงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ซังด็อกจึงบอกกับจียงว่าต้องเลื่อนการเผาออกไปก่อน เพราะตามความเชื่อการเผาศพในวันฝนตก วิญญาณจะไม่มีทางได้ไปในที่ชอบ และจะเอาโลงนี้ไปฝากไว้ที่ห้องเก็บศพชั่วคราว ของโรงพยาบาลหนึ่ง ที่ยองกึนติดต่อกับเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้ว คืนนั้นซังด็อกตัดสินใจไปที่วัดโพกุก ซึ่งเป็นวัดเดียวที่เจอก่อนทางไปสุสาน หลวงพ่อเล่าให้เขาฟังว่า วัดนี้ก่อตั้งมา100 กว่าปีแล้ว โดยเจ้าอาวาสที่เก่งด้านฮวงจุ้ย ซังด็อกจึงถามว่าฉายาเจ้าอาวาสคือกีซูเนหรือเปล่า หลวงพ่อตอบว่าไม่ใช่ ซังด็อกจึงบอกเรื่องสุสานบนเขาที่หลุมศพไม่มีชื่อ หลวงพ่อบอกว่ามีข่าวลือว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ในหลุมศพนั่น เพราะเป็นสุสานของเศรษฐีร่ำรวยที่สุด บางคนก็บอกว่าเป็นพระราชาที่ไม่มีใครรู้จัก จึงมีโจรเข้ามาขุดสุสาน จากนั้นหลวงพ่อก็พาไปที่ห้องเก็บของ เพื่อดูอุปกรณ์ของพวกโจรที่ทิ้งเอาไว้ ตัดมาที่ห้องเก็บศพ เจ้าหน้าที่ฉวยโอกาสตอนไม่มีใครอยู่ แอบมาเปิดโลงศพดู เพราะหวังจะขโมยของมีค่า ในขณะที่ฮาวาริมกับบงกิวเดินเข้ามาพอดี เมื่อฝาโลงเปิดออก ก็มีอะไรบางอย่างพุ่งออกมา ผ่านฮาวาริมไปจนเธอล้มลงหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมาฮาวาริมก็บอกกับทุกคนว่ามีบางอย่างที่ชั่วร้ายมากออกมาจากโลงนั่นตัดมาที่ LA พ่อของจียงที่นั่งบนรถเข็นกำลังจ้องมองที่หน้าต่างและพูดขึ้นมาว่าพ่อครับ มีเสียงตอบกลับมา บอกให้เขาเปิดหน้าต่าง เมื่อเขาเปิดออกก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามา จากนั้นก็ปรากฏร่างชายแก่ที่พูดว่าพ่อทั้งหิวและหนาว แล้วเข้าเล่นงานเขาจนเสียชีวิตทันที ทางฝั่งฮาวาริมก็บอกกับทีมว่าจะทำพิธีเรียกวิญญาณกลับมา เพราะมั่นใจว่าตอนนี้วิญญาณที่อาฆาตกำลังไปเล่นงานลูกหลานของตัวเองทุกคนแน่นอน ส่วนซังด็อกนั้นก็รีบไปหาจียง เมื่อเริ่มพิธีได้ไม่นาน วิญญาณของปู่ก็กลับมาสิงบงกิว แล้วบอกว่าฉันจะพาลูกหลานไปให้หมด จากนั้นก็ออกจากร่างบงกิวไป ในขณะที่จียงนั้นฝันร้ายและสะดุ้งตื่น จากนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากซังด็อก บอกว่ากำลังมาหาเขา แต่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น แล้วคนเคาะก็บอกว่าคือซังด็อก จียงตกใจมาก ไม่รู้จะเชื่อทางไหนดี ซังด็อกที่อยู่ในสายบอกว่าคนที่อยู่หน้าประตูนั้นไม่ใช่เขา อย่าเปิดประตูเด็ดขาดและบอกให้เขาเปิดหน้าต่าง อ้างว่าปู่จะคุ้มครองเขาเอง จียงจึงเปิดหน้าต่างทันที ในขณะที่ด้านนอก ซังด็อกก็ขอให้พนักงานเอากุญแจมาเปิดประตูให้ เมื่อเข้ามาด้านใน ก็พบว่าจียงยืนเหม่อลอย และพูดจาท่าทางเหมือนเป็นทหารที่กำลังอยู่ในสนามรบ บอกอุทิศตนให้กับจักรวรรดิญี่ปุ่น แล้วกระอักเลือดออกมา จากนั้นเขาก็ดื่มน้ำไปหลายขวดด้วยความหิวกระหาย แล้วพูดขึ้นมาว่าจิ้งจอกหักเอวเสือ แล้วก็บิดคอตัวเองจนล้มลงเสียชีวิตไป ในขณะที่ห้องเก็บศพ ยองกึนได้โทรบอกซังด็อกให้รีบติดต่อญาติๆของตระกูลนี้ เพื่อเผาโลงศพด่วนเพื่อยุติปัญหา ในเวลาต่อมา วิญญาณปู่ได้ไปหาลูกชายของจียง เมื่อเด็กน้อยมองเห็นวิญญาณที่กำลังเข้าเล่นงาน ก็ร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัวอย่างหนักทางฝั่งซังด็อก เมื่อได้รับอนุญาตจากอาของจียง ก็รีบไปบอกให้ยองกึนลงมือเผาทันที เมื่อโลงถูกเผา วิญญาณปู่ที่กำลังเล่นงานเด็กอยู่ก็สิ้นฤทธิ์ ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แต่แล้วซังด็อกก็ได้ไปหาชายคนที่ช่วยขุดหลุมสุสานคราวก่อน ที่มีอาการฝันร้าย และเห็นภาพหลอน ตั้งแต่ฆ่างูประหลาดในหลุมศพนั่น เขาจึงขอร้องให้ซังด็อกไปหาซากงูตัวนั้น มาสวดมนต์ให้มัน เพื่ออะไรๆอาจจะดีขึ้น เพราะคิดว่างูนั้นคงอาฆาตเขาอยู่แน่ๆ ซังด็อกจึงกลับไปที่สุสานอีกครั้ง แล้วขุดหลุมหาซากงู แต่เขากลับเจอโลงศพฝังซ้อนในแนวตั้งอยู่ในหลุมนั้นอีกใบ จึงรีบโทรตามพรรคพวกอีก3คนมาทันที ไม่นานนักพวกเขาทั้ง4ก็ช่วยกันขุดและลากเอาโลงที่ถูกพันธนาการด้วยลวดหนามอย่างแน่นออกมา ทุกคนรู้สึกแปลกใจกับการฝังโลงแนวตั้งแบบนี้เป็นอย่างมาก จึงเอาโลงขึ้นรถ จากนั้นซังด็อกก็พาทุกคนมาที่วัดโพกุก ขอฝากโลงไว้ที่นี่ เพื่อรอเจออาของจียงอีกที ฮาวาริมได้เอาข้าวสารกับเลือดม้าโรยรอบโลงไว้เพื่อป้องกัน เมื่ออาของจียงมาถึง เธอก็ปฏิเสธว่าไม่รู้จริงๆว่ามีศพใครมาฝังซ้อนศพของพ่อเธอแบบนี้ ซังด็อกบอกว่าพ่อของเธอถูกเลื่องลือว่าเป็นคนขายชาติ พระกิซุเนจึงได้ทำโทษเขา ซึ่งเธอเข้าใจเรื่องนี้ดี และรู้ว่าพระกิซุเนเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งพ่อเธอน่าจะขายความลับของชาติให้ สุดท้าย เธอก็บอกกับทุกคนว่าลูกชายของจียงนั้นปลอดภัยดีแล้ว ดังนั้นเรื่องโลงศพที่เจอใหม่นี้ ให้พวกเขาจัดการกันตามสมควรได้เลยพวกเขาทั้งสี่จึงตกลงกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะเผาโลงนี้ จากนั้นทุกคนก็พากันพักผ่อน คืนนั้นฮาวาริมโทรคุยกับรุ่นพี่เล่าเรื่องพระกีซุเน รุ่นพี่จึงบอกเธอว่าอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นนักพจน์ญี่ปุ่นที่ทรงพลังมหาศาลเกินกว่ามนุษย์ และมั่นใจว่าเขาเป็นจิ้งจอกฮาวาริมได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ดี จึงระลึกถึงยาย และวิญญาณของยายก็ปรากฏอยู่ใกล้ๆเธอแต่แล้วเวลาต่อมาหลวงพ่อก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง จึงออกไปดู ไม่นานนักวิญญาณของหลวงพ่อก็มาอำขึ้นเหยียบอยู่บนตัวของบงกิว บอกกับเขาว่ามันเอาตับฉันไป มันเอาตับฉันไปอยู่อย่างนั้น บงกิวที่หลุดจากการถูกอำได้ลุกขึ้น เดินออกไปดูหลวงพ่อก็ไม่เจอ จึงวิ่งไปที่เล้าหมู เพราะได้ยินเสียงดัง ก็พบว่ามีตัวอะไรบางอย่างกำลังกัดกินหมูพวกนั้นอยู่อย่างน่ากลัว เขาจึงรีบกลับมา เรียกฮาวาริมที่นอนอยู่ในรถ และรีบไปที่ห้องเก็บโลงศพ แล้วก็พบว่าศพนั้นได้พุ่งออกจากโลงทะลุหลังคาไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงกลิ่นที่เน่าเหม็น บงกิวบอกกับฮาวาริมว่า ตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่เล้าหมู ฮาวาริมจึงบอกให้เขาไปปลุกทุกคนออกมา ขณะนั้นฮาวาริมก็เจอหน้ากากนักรบในโลงศพ เป็นจังหวะเดียวกับที่ผีนักรบโบราณที่ร่างกายสูงใหญ่น่ากลัว ได้ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตู มันบอกกับเธอว่าข้ามาเอาหมวกของข้า และถามว่ามีมนุษย์อยู่แถวนี้หรือไม่ ฮาวาริมรีบนั่งหมอบก้มหน้า ตอบมันไปด้วยความกลัวว่าไม่มีเจ้าค่ะนายท่าน ข้าไม่ใช่มนุษย์ ข้าเป็นทาสรับใช้ท่าน จากนั้นมันก็โยนหัวของคนงานเล้าหมู ที่มันอ้างว่าเป็นหัวข้าศึกมาให้ฮาวาริม แล้วสั่งให้เธอไปเตรียมปลาอายุ อาหารโปรดของมันมาให้ แต่แล้วมันก็เห็นว่าฮาวาริมคือมนุษย์ จึงจะเข้าเล่นงาน เธอรีบวิ่งหนีออกมา ขณะที่บงกิวเข้ามาช่วยใช้แท่งเหล็ก แทงไปที่ตัวมัน แต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย มันจึงจับตัวบงกิว แล้วใช้มือล้วงเข้าไปในท้องเขา จนล้มฟุบลงด้วยความเจ็บปวด จากนั้นมันก็หันมาเล่นงานฮาวาริมต่อ แต่เมื่อมองเห็นเจดีย์มันก็พนมมือสวดอะไรบางอย่าง แล้วตัวมันก็เกิดไฟลุก กลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วหายไปท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน พวกเขาจึงรีบพาบงกิวไปโรงพยาบาลทันที เช้าวันต่อมาก็มีรายงานข่าวว่า พบคนและหมูถูกแยกเป็นชิ้นๆ คือพระที่วัดใกล้เคียง และคนงานที่เล้าหมู ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของหมีป่า ฮาวาริมบอกกับซังด็อกว่าสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่วิญญาณทั่วไป แต่มันคือผู้สถิต คือวิญญาณของคนหรือสัตว์ที่สถิตอยู่ในสิ่งของ แล้วหลอมรวมเป็นอันเดียวกัน และเธอไม่สามารถสัมผัสได้ว่ามันคืออะไร และมาอยู่ในสุสานของตระกูลพักได้ยังไง ซังด็อกจึงนึกถึงคำพูดสุดท้ายของจียงที่บอกว่าจิ้งจอกหักเอวเสือขึ้นมาคืนนั้นซังด็อกกลับไปที่วัดโพกุก เข้าไปที่ห้องเก็บของที่หลวงพ่อเก็บของโจรขโมยขุดสุสานเอาไว้ ที่มีทั้งเครื่องมือกับหมุดเหล็กหลายอัน รวมถึงสมุดบันทึก และรูปถ่ายคนกลุ่มหนึ่ง ที่ด้านหลังรูปเขียนว่าดินแดนของเรา สหายของเรา พันธมิตรเหล็กโลหิต ซึ่งพบว่าเครื่องมือเหล่านั้นมีชื่อของแต่ละคนสลักเอาไว้ ซังด็อกจึงคิดว่าคนพวกนี้ไม่น่าจะใช่โจรขุดสุสาน เขาจึงเอาเครื่องมือนั้นขึ้นไปที่สุสานอีกครั้งตัดมาที่โรงพยาบาล บงกิวนั้นพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ฮาวาริมมั่นใจว่ามีอะไรบางอย่างครอบงำเขาอยู่ จึงเรียกให้รุ่นพี่รุ่นน้องสองคนมาช่วยเธอ ทำพิธีบางอย่าง เมื่อเริ่มทำพิธีได้ไม่นานนัก บงกิวก็พูดขึ้นมาว่านายของมันคือผู้ที่ตัดหัวข้าศึก10,000 คน เมื่อฮาวาริมถามว่านายของมันอยู่ที่ไหน มันก็หัวเราะออกมา บอกเลขลัติจูดลองติจูด และนายมันคือคนญี่ปุ่นที่คุ้มครองสถานที่แห่งนั้น ทางฝั่งซังด็อกที่ขุดหลุมตามพิกัดลัติจูดลองติจูด ที่เคยเห็นจากป้ายสุสาน ไม่นานนักก็เจอกับซากศพนักรบญี่ปุ่นในนั้น จึงรีบกลับมาวางแผนกับฮาวาริมและยองกึนทันที ซังด็อกถามพวกเขาว่าเมื่อนึกถึงคำพูดของจียงก่อนเสียชีวิต ที่ว่าจิ้งจอกหักเอวเสือ ซึ่งในทางฮวงจุ้ยคาบสมุทรเกาหลีมีรูปทรงเหมือนเสือ และจุดที่ลงศพฝังอยู่ ก็คือจุดเดียวกับกระดูกสันหลังของเสือ และคนที่กำหนดให้ฝังโลง คือพระกีซุเน ที่ชาวญี่ปุ่นเปรียบเขาเป็นจิ้งจอก จึงตรงตามคำว่าจิ้งจอกหักเอวเสือ เท่ากับว่าการฝังโลงกับปักหมุดเหล็ก ก็เพื่อทำลายฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีนั่นเอง จึงต้องหาหมุดเหล็กสุดท้ายนี้ให้เจอและการที่เขาเจอผีนักรบกลับมาอยู่ที่หลุมเดิมนั้น คิดว่ามันถูกสาปมาเพื่อปกป้องหมุดเหล็กนี้ไว้ ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ที่แห่งนี้แน่ๆ และกลุ่มคนที่คิดว่าเป็นโจรขุดสุสาน ที่จริงแล้วพวกเขาพากันขุดหาหมุดเหล็กออกมา เพื่อปลดปล่อยคำสาปออกไปจากกระดูกสันหลังของประเทศ ฮาวาริมจึงวางแผนจะหลอกล่อให้ผีนักรบออกจากหลุม เพื่อเปิดโอกาสให้ซังด็อกกับยองกึนไปขุดหาหมุดเหล็กให้เจอและแล้วทั้งสามจึงไปที่สุสานอีกครั้ง เอาปลาอายุของชอบมันโรยตามทางออกมา จนถึงต้นไม้ใหญ่ เมื่อถึงเวลาผีนักรบก็ตื่นขึ้น จับกินปลาที่ล่อไว้ และเดินมาจนถึงต้นไม้ ซังด็อกกับยงกึนจึงรีบลงมือขุดหาหมุดเหล็ก ฝั่งฮาวาริมก็จุดไฟสุมควันซ่อนตัวหลังต้นไม้ อ้างตัวว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา บอกกับผีร้ายว่าเธอเป็นเจ้าของป่าแห่งนี้มันถามเธอว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนเสียงดาบ เธอจึงบอกว่าสงครามสงบลงแล้ว มันที่กระหายสงครามก็ตะคอกด้วยความโมโหว่าไม่จริง และบอกว่าจิ้งจอกกีซูเน เอาร่างมันมาไว้ที่สนามรบนี่ แทนที่จะพาไปที่ศาลเจ้านำซาน ซึ่งมันคิดว่าน่าจะเป็นคำสั่งของพระเจ้าคาตาฮิโตะ หรือไม่ก็มาโกโตะ ฮาวาริมจึงบอกว่าตอนนี้ที่นี่สงบสุขดีแล้ว มันจึงไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่มันกลับหัวเราะและบอกว่ามันต้องมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ พร้อมตะโกนออกคำสั่งให้นักรบทุกคนเดินหน้าเพื่อสู้รบต่อ ในขณะที่ซังด็อกกับยองกึนก็ขุดหาหมุดไม่เจอ จนด้ามไม้หลุดออก แต่แล้วผีนักรบก็เห็นว่าฮาวาริมคือมนุษย์ จึงจะเข้าเล่นงานเธอ ขณะนั้นวิญญาณของยายก็ปรากฏตัวขึ้น เธอจึงวิ่งหนีออกมา มันส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธยองกึนมาบอกให้ฮาวาริมรีบถอยออกจากที่นี่ เพราะหาหมุดเหล็กไม่เจอ แต่แล้วพวกเขาก็เห็นลูกไฟขนาดใหญ่ลอยอยู่บนฟ้า แล้วพุ่งลงไปที่หลุม ที่ซังด็อกยังพยายามขุดอยู่ จากนั้นผีนักรบก็ถามซังด็อกว่าจะยอมเป็นทาสรับใช้มันหรือไม่ แล้วเอามือล้วงเข้าไปในท้องของซังด็อก เหมือนที่เคยทำกับบงกิว ฮาวาริมจึงรีบเอาเลือดม้าสาดใส่ตัวมัน มันร้องออกมาแล้วก็หายไปแต่แล้วมันก็กลับมาตรงเข้าเล่นงานฮาวาริมกับยองกึน จับทั้งสองยกขึ้น ซังด็อกมองเห็นหมวกเหล็กของมัน ที่โดนเลือดม้าจนเกิดความเสียหาย ก็ฉุกคิดถึงคำพูดของฮาวาริมที่บอกว่ามันคือภูตสถิต เห็นนิมิตขึ้นมา ว่ามันถูกทำพิธีเอาดาบฝังเข้ามาในร่างก่อนใส่โลง แล้วฝังเป็นแนวตั้ง จนตัวมันหลอมรวมกับดาบ ซึ่งตัวมันก็คือหมุดเหล็กที่ฝังอยู่นั่นเอง เขาจึงคิดทำทิศทั้ง4 ไฟ น้ำ ไม้ โลหะ ซึ่งไฟและน้ำอยู่ตรงข้ามกัน เช่นเดียวกับโลหะและไม้ เขาจึงเอาด้ามไม้นั้นแทงไปที่เท้าของมันอย่างแรง มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด จนปล่อยฮาวาริมกับยองกึนหลุดมือ แล้วหันมาเล่นงานซังด็อกแทน ซังด็อกบอกว่าเหล็กติดไฟ เป็นปรปักษ์กับไม้ที่เปียกน้ำ ซึ่งไม้ที่เปียกน้ำนั้นแกร่งยิ่งกว่าโลหะ จึงใช้ฟันไปที่ตัวมันอย่างแรง แล้วซังด็อกก็กระอักเลือดออกมา จึงเอาเลือดชุบไปที่ไม้อีก แล้วฟันไปที่ตัวมันอีกครั้ง จนตัวมันขาดกระเด็นทันทีในขณะที่บงกิวก็มีอาการดีขึ้น เพราะหลุดออกจากการควบคุมของผีนักรบแล้วเช่นกัน เวลาต่อมา ซังด็อกที่นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ก็มีอาการฟื้นตัวที่ดีขึ้นมาก โดยมีฮาวาริม บงกิว และยองกึนช่วยกันดูแลอยู่ไม่ห่าง เมื่อฤดูหนาวผ่านไป ทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตกันตามปกติ เมื่อถึงวันแต่งงานของลูกสาวซังด็อก ฮาวาริม บงกิวและยองกึน ก็ไปแสดงความยินดีและถ่ายรูปร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญเหนือธรรมชาติที่ลึกลับ สนุกมากๆอีกเรื่องนึงเลยนะคะ แต่เรื่องการปักหมุดเหล็กก็มีเรื่องเล่าในตำนาน เกี่ยวกับอาถรรพ์พิธีไสยศาสตร์ค่ะ ที่ชาวเกาหลีใต้เชื่อว่ากองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น เคยทำไว้บนแผ่นดินของพวกเขา เพื่อสกัดความเจริญหรือพลังแห่งฮวงจุ้ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปหาข้อมูลต่างๆได้เองเลยค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ